สนามบินลูตันในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษได้รับผลกระทบจากคลื่นความร้อนอย่างรุนแรง หลังจากที่พื้นผิวของรันเวย์ที่ทำจากยางมะตอยร้อนจัดจนละลาย ทำให้ไม่สามารถนำเครื่องบินโดยสารทำการบินขึ้นและลงจอดได้ โดยล่าสุดทางสนามบินได้ส่งวิศวกรลงพื้นที่ไปตรวจสอบสภาพรันเวย์แล้ว และกำลังระดมคนเพื่อทำการซ่อมแซมด่วน ซึ่งนอกจากคลื่นความร้อนจะกระทบการเดินทางในสนามบินต่างๆแล้ว ยังส่งผลต่อสุขภาพประชาชน และทำให้หลายโรงเรียนต้องสั่งปิดเรียนชั่วคราวอีกด้วย อังกฤษเพิ่งมีประกาศเตือนสภาพอากาศร้อนรุนแรงในพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศเป็นครั้งแรก หลังจากที่หลายประเทศในยุโรปกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดคลื่นความร้อนดังกล่าวกำลังเคลื่อนตัวไปทางตอนเหนือ ทั้งนี้ในหมู่บ้านคาเวนดิชทางตะวันออกของอังกฤษ อุณหภูมิพุ่งไปแตะ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ขณะที่ชายฝั่งทางตะวันตกของแคว้นเวลส์มีอุณหภูมิทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สามสิบห้าจุดสาม องศาเซลเซียส ซึ่งสำนักอุตุนิยมวิทยาในสหราชอาณาจักรออกประกาศเตือนภัยในระดับสีแดงจากสภาพอากาศร้อนจัดในช่วงเมื่อวานและวันนี้ ตั้งแต่จากกรุงลอนดอนมาถึงภาคตะวันออกเฉียงใต้จนถึงเมืองยอร์กและแมนเชสเตอร์ ซึ่งคาดว่าอาจจะมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ทุบสถิติอุณหภูมิสูงสุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ที่ สามสิบแปดจุดเจ็ด องศาเซลเซียสเลยทีเดียว